วันนี้ก็สวัสดีกันด้วย ก็พูดช้าไปหน่อยนะฮะวันนี้เราก็จะมา รีวิวเกมโปเกมอนโกนะฮะ ที่เมืองไทยมีแล้วนะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะ ก็ผมจับได้2ตัวแล้ว จับแล้ว ก็กูจะ อะไรนะฮะ เดี๋ยว มีเงินไหมเนี่ย
ไม่
What the ไม่ซื้อ
แล้วคุณจะหาเงินได้ไง
ไม่รู้ของมันอ่ะ
สงสัยมันต้องไปตรงไหนตรงนี้
อ๋อ มันต้องไปหายิม มันให้อะไรอ่ะ ก็แบตหมด
เขาจะที่คิดไป
ก็ได้2ตัวแล้ว ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมาเล่นกัน ก็ค่ำแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้แค่มารีวิวเฉยๆ
คุณไปดูเงินคุณอีกรอบสิ
ไม่มี
เขาอยากดูฟัง เมื่อกี้สองอะไรอ่ะ
2ก็คือพี่ จับโปเกมอนได้2ตัวแล้ว
นี่ไง
XP ที่มี
S T I N G S X
กับอะไร
W O T อ๋อไอ้นี่มันเป็น
โอ้ยเลือดน้อยแท้ สัตว์ อู้จับเลย อยากจับโปเกมอนเนี่ย ตรงเป้าเป๊ะอ้าว เฮ้ยโปเกบอลก
คุณผมยังไงู
เสือก สัตว์อ้าว ตามที่ผมคาดไว้นะฮะผมจะทำแบบนี้ ว่า โอ้สัตว์ เอาไปเลย สองสาม ทีนี้ถ้า ไอตัวที่3ทำยากนะ ใส่เข้าไปเลยลูกพ่ออ้าว
อ๋อ
อ้าว
อ๋อผมพอเห็นนี่แหละมันจะได้ เออ เห็นภาพผม เมื่อกี้กูไปตรงนี้นะ
ลูกพ่อมาเป็นของพ่อเถิด
อย่างมันจะต้องมา
เยียบโปปอมตัวแต่กูกับ นี่โอ้โห
มีแต่
เย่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 
เออ
ผมก็จะไปหายิมอีกไม่นาน ได้มาแล้วนะฮะจุดจื้อ3ตัว <laughs> กูจะมาเล่นรีวิวเนี่ยสัตว์ โอ้ได้ ผมอยากไปเล่นข้างนอกมากๆแต่ว่า ก็คือแบต ผมใกล้หมดแล้ว ยากูเมื่อไหร่จะหาหมดฤทธิ์เนี่ย สัตว์ซื้อของ
ไม่มี
น้ำยาปรับอากาศ
มีเขาชอบอัลฟาเซ่แล้วก็คาเฟ่
กูเหม็นปากมึงมากนะ
มาซาโมะ
กูก็จับโปเกมอนได้ที่รุนแรงที่สุดในโลกได้ เดี๋ยวนะฮะไปเช็คก่อน สัตว์กลัวสุด
ไอ้นี่โหดมาก
ไอ้นี่แล้วโหสุด
ไอ้ที่เจตนา
ที่พลังไฟ
มันคือว่า
ผมรู้แล้วนะมันวิวัฒนาการ3ร่างนะไอ้นี่วิวัฒนาการได้กี่ร่าง วัดเตอะสองเองนะ
เมื่อไหร่คุณจะไปท้ายิม
ยังหาไม่เจอเลย
ถ้ามันไม่
ก็ในเป้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไร นะ ก็มีแค่นี้แหละฮะ
แต่เงินมันจะไม่มีเยอะมากนะฮะ แต่คุณเยอะกว่ามันนะฮะเราจะบอกแค่นี้นะ
มึงจะกวนตีนกูหรือมึงจะเอากับกูเหรอ
เดี๋ยวเจ้าพูดตามฮะ
กวนตีนกูมาก ผมจะรอตรงนี้ให้มันมีโปเกมอนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ